สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมอยู่สวนทุเรียนของพ่อไก่นะครับอยู่บ้านนาเดื่อตำบลนาเดื่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับมื้อนี้ครับ สวนของคุณพ่อเนี่ยครับอายุ2ปีนะครับผมมาถ่ายนะครับอันนี้ผมถ่ายคลิปให้เบื้องก่อนนะครับ อันนี้ครับที่เห็นอยู่นี่ต้นนี้ติดหน่วย8ลูกแล้วนะครับพี่น้อง ครับผมติดแล้วนะครับ8ลูก ทั้งหมดนี่ปลูก25ต้นนะครับ สิปลูกอยู่นี่นะครับเนี่ยครับปลูกอยู่นี่25ต้น ผมพาไปเบื้องต้นที่2นะครับติดหน่วยแค่ ติดหน่วยแค่2ต้นนะครับนี่ครับ พาไปเบิ้งครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องครับต้นนี้ติดหน่วย12ลูกนะครับค้นจองไปแล้วนะครับพี่น้องนะครับ ผมมาเบิ้งไกลๆครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับอายุ4ปีนะครับ นี่ครับตัวเทียนต้นนี้อายุ4ปี ติดหน่วยให้ลูกปีแรกนะครับ เป็นสวนแรกที่ติดหน่วยของบ้านนาเดื่อนะครับตำบลนาเดื่ออำเภอศรีสงครามครับจังหวัดนครพนมของพี่น้องบ้านเฮานี่แหละครับ เอาละครับจังคอยเบิ้งคลิปเต็มนะครับ ผมจะตัดคลิปเต็มให้เบิ้งนะครับจังคอยเบิ้งที่หลังนะครับอันนี้ลงคลิปสั้นๆให้เบิ้งก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นขายบ่แพงนะครับขายให้พี่ให้น้องหน่วยละ100พอนะลูกหน่วยโล100นะครับ นี่ครับใกล้สุกแล้วครับ นี่ครับ มีหลากหลายอย่างนะครับมีแก้วมังกรนะครับ มีอันแก้วมังกรมี นี่ครับ มาเบื้องต้นนี้ครับออกนอกออกลูกนอกก็ดูนะครับนี่ครับ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวเป็นร่องกองนะครับ นี่ครับ คอยเบื้องคลิปเต็มนะครับพี่น้อง สัมผัสของผมนะครับ นี่ผมถ่ายให้เบื้องคร่าวๆกันนะครับทุเรียนประมาณนี้ ครับผม หลงลับแลครับอันนี้ครับ สุดท้ายแล้ว นี่ครับค้นผ้าม้าของผมนะครับนี่ครับ
สวัสดีครับแก้วมังกรครับ
<laughs> ครับผมอันนี้เป็นไอเสียงนะครับเพิ่นพาผมมาชมสวนนี่นะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณไอเสียงหลายๆนะครับในมื้อนี้ที่พามาชมสวนของพ่อไก่นะครับครับผมถามว่าได้ไอเสียงกับว่าได้เข้าสวนนี่นะครับ <laughs> นี่ก็ฝากไปติดตามช่อง YouTube ไอเสียงดาบเสียงนครพนมนะครับ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวผมก็สิแปะลิงก์ไว้ให้นะครับว่าช่องเราอยู่ไหนแต่ผมแปะลิงก์ให้แล้วครับ
เพจน้ำครับเพจน้ำเพจลูกเศร้าละ
เอาเพจลูกสาวหลานะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปแบบนี้อัปเดต เพจเกี่ยวกับทุเรียนเกี่ยวกับสวน
ครับ
ในอำเภอศรีสงครามเรื่อยๆนะครับพี่น้องฝากติดตามไว้นะครับแล้วก็ถ้าผู้ใดอยากได้ความรู้เกี่ยวกับทุเรียนให้ไปเบิ่ง คลิปวิดีโอลูกสาวหลานะครับเป็นเพจนะครับ
มันเป็นเพจ
ครับผมกำลังเฮ็ดอยู่นะครับกำลังเริ่มกันนะครับ ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับครับผม ครับไปแล้วครับ